เริ่มแล้ว
เอื้อคือว่า quest fail
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่างอบอยู่ไกล
ไกลอะไรแค่40 เมตร
ก็บอกให้อยู่ไกลสัก20 กว่าเมตร
โอ้โห ในบุกเลย นี่
ใช่แล้วก็ไม่เห็น quest ละ
เสียงมาจากไหน
เสียงมาจากนั่นไง
เนี่ยเห็นไหมเล็งหัวแต่ไปโดนที่แขน มันเบี่ยงลงขวาดีน่ะฉันต้องเล็งใหม่ เล็งขึ้นไปตรงนี้นั่นไม่ได้อีกเกิน นี่ฉันยังต้องซ้อมธนูอีกแล้วเนี่ย ถ้าไกลขนาดนี้ก็ไม่ต้องยิงกันได้มั้งเนี่ย เย้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย
เอื้อ ก <laughs> ระเด็น
ยอบกลางคืนแล้ว
เร็วอีก
มันยังเคลียร์ไม่หมด อยู่ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นไป <laughs> ทำอะไร <laughs> แล้วไม่ต้องวิ่งอยู่ที่เดิมละ เอื้อมีอยู่ข้างหลังพี่เออ
ยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตาย
เอาออฟอ่าน
หมดแล้วเหรอเนี่ย ทำอะไร
อ่านจี้อ่านหนังสือ
ไหน
นู่นอยู่ในกล่องนู่น
กล้องไหนอ่ะ
กล่องน้ำตาลนี่ใต้วิทยุนี่
อืม
ไปเร็ว หมดเวลาแล้วเมื่อกี้เห็นอะไร เหมือนว่ามันยังสามารถค้นอะไรสักอย่างได้ตรงนี้
เห็นอะไร ให้ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นเออเพราะว่าเมื่อกี้กระโดดขึ้นมาแล้วมันเหมือนสามารถกดค้นได้
อืม กองกระสุนน้อย
หมดยังไปแล้ว
ทำอะไร
ปาออฟปะ กลับกันอุ้ยพี่เริ่มกระตุกแล้ว
อืม
ฟ้าก็ขู่จัง2 ทุ่มแล้วออฟ เดี๋ยวต้องไปเตรียม
อืม วิ่งไง
โอ้ my god ฉันหิวกราว
เอื้อผักโตหมดแล้ว
ออฟอยู่บ้านนี้แล้วใช่ไหมเพราะพี่เอจะวางกับดักแล้ว
อืม
ใครก็ตามห้ามออกจากบ้านนี้เด็ดขาด เอ๊ะเราสามารถวาง <laughs> ลวดหนามไว้บนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอสุดยอด
หมด ผีมาแล้ว ผีมาแล้ว
ฉันเก็บของอยู่
เก็บของอยู่แล้วล่ะ มาเยอะเลย
โอ้โหดรอปด้วย
มาเยอะเลย
อ้าวโดดหนีออกไปเลย
<laughs> ยิงยิงยิง มันอยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวกระสุนหมดรอแป๊บ reloading ทำไมมันเยอะจังอะ
จะหมดแล้ว ก็มันเยอะดิ
เพราะสองคนนี่หว่า
<laughs>
reloading
พังหมดแล้วพังหมดแล้ว
reloading
มันจะเผามาแล้ว <laughs> มันโดดเข้ามาแล้ว
เฮ้ยปืนเป็นไรอะยิงไม่ออกปืนขัดได้ด้วยเหรอ
This item need repair.
เวรกรรม
<laughs>
repair ไม่ได้
เอื้องบตกลงไปเอื้อ
นายตาย เฮ้ย
<laughs> งบตกลงไป เอ้ยมีตัวอ้วกเข้ามาด้วย โมโลทอฟอยู่ในบ้านพี่ไอ้โคโยนลงมาสิ
มันไปหาออฟแล้ว
ปืนพัง
เยี่ย
<laughs>
นายไปไหนแล้วล่ะ
ปืนพัง <laughs> วิ่งอยู่ข้างนอก
โอ้โหนายวิ่งกลับขึ้นมาในบ้านฉันมีลูกซอง เร็ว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 
<laughs>
ปิดประตูด้วย
เดี๋ยวจะเผาทุกคนแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนลูกกระสุนนี้มันได้ทีละนัด
<laughs> บ้านระเบิด Die already
โอ้ไม่บ้านจะเผาบ้านฉันหรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าไหม้หรอก คิดว่า ถุงยางชีพเต็มไปหมดเลยข้างล่าง
นี่แขนขาดไปเลยช่างมันตอนเช้าค่อยเก็บ
<laughs>
เฮ้ยหมามาหมา
What?
หมามันเข้ารูน้อยได้
เออเยอะอย่างเงี้ยหมาแบนลงมาแล้ว
อ๋อ หมามันวิ่งหมาสไลด์ลงไปตรงพื้น
แล้วตอนนั้นคืออะไร บึ้ม
อืม
บึ้ม เผาไปเลย แล้วอะไรมันลอยขึ้นมา <laughs> มัน มีตัวอะไรก็ไม่รู้ร้องอยู่ ลงมาแล้ว
ระวังหลังมีอีกตัวนึงดิ อือนี่
ยิงมัน ถอยไป ฉันจะวางกับดัก วางยังไงวางไม่ได้เอื้อ ย่า
โหอีพวกนี้ทำไมมันอึดจังหือ หรือว่า
เผาแล้วเผาอีก
กระสุนฉันมันไม่ดีฉันจ่อแล้วนะเนี่ยเออ
เอื้อ ต่อไป
กระสุน24นัด
เอื้อแม็กซ์สุดท้าย เอื้อล่วงไปแล้ว
23นัด ทำไมมันไม่หมดสักทีคือออฟ
มันไม่หมด มันมาเรื่อยๆจนเราจะตายแล้วตัวอะไรนั่นน่ะ <laughs> ตัวอะไรมาตัวใหญ่เลย
อือหมีหมีหมี หมีหมาหมาหมี
<laughs> เดี๋ยวก็จะไปเผาบ้านข้างบนรอแป๊บหนึ่ง ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอื้อ
แขนขากระจัดกระจาย หมีหมามาอีกแล้วล็อตที่สองหมาหมี
เอื้อเขาไฟไหม้ <laughs> งั้นไปยืนอยู่บนเตาเผา นี่แน่ บึ้ม มันบึ้มหรือเปล่า ไงยังเหลือปืนพกอยู่ ปัญหาคือยิงโดนไหม
หมีหมาหายไปไหนละ
<laughs> ยังบักอยู่ข้างล่างอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อนประตูจะพัง
นี่แน่ หมีหมามันตัวใหญ่มากเลย หมาตกไปแล้ว
ไปตกมาอีกแล้ว
หมาตกลงไปแล้ว
อืมมันต้องรอยิงแบบมันต้องรอให้มาซ้อนกันสองตัวอีหมาหมีนี่ใจตายยากตายเย็น
ใช่ หมาหมีแต่ยากแต่เย็น ตายสักทีสิ โอ้ <laughs> หมากระเด็น
โอ้กับดักมันพังหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวงั้นไปซ่อมไม้ก่อน
เฮ้ยไม้พรุน
<laughs> เริ่มมีรูแล้ว